เราฝากกระเป๋าแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปบนจุดชมวิวที่แบบมีแต่คนมาถ่ายคอนเทนต์กันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นลง50 นาที คนเลยนะ ของอันนี้หนักกว่าเยอะ
นี่วันนี้เราจะไปที่หมู่เกาะทอง ซึ่งเพิ่งรู้ว่าวันนี้เราจะได้หยุดก็คือจองตั๋ว เมื่อวานตอนเที่ยง ผู้ร่วมอุดมการณ์นะจ๊ะ
จองเร็วมาก
จองปุ๊บคุยเลย
คุยปุ๊บแล้วก็ส่งลิงก์จองเลย
ไปไหม จองเลยเรียบร้อย แล้วก็คือได้มาอยู่กันตรงนี้แล้วค่ะ แล้วรอรถมารับก่อนแล้วก็จะถ่ายให้ดูว่า วันนี้ไปหมู่เกาะที่สมุยแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ใช่ด้วย โอเค ฝนก็ยังตกอยู่ดีอ่ะ นี่คือเมื่อกี้เรานั่งมาแล้ว ฝนตกจ้ะอยู่ดีๆก็ตกตกแรงมาก
นึกว่าจะตกหนักแบบ แต่ดีที่นี่ยังไม่ตกมาก
ตกแบบปล่อยๆก็หวังว่าไปถึงแล้วฟ้าจะเปิดกว่านี้
เอาแดดแรง
รอเรือออกนะจ๊ะ นี่ก็คือเราไปทำโอวัลตินมา ใส่น้ำร้อน พร้อมกับกล้วยและครัวซอง จะอร่อยไหมนี่เล่าสิ
ๆต้อง
เธอใส่น้ำเยอะมากเลยอะ
เออใส่น้ำตาลมานิดเดียวด้วย อืม อร่อยเนาะแต่ไม่เข้มข้นเลยไปเติม
จืดอะ
ไปเติมกันนะ
ขี้เกียจลุกเข้าลุกออกแต่ไปเติมน่าจะดีกว่า
ใช่ไหมเราต้องอยู่อีกอย่าง
A few minutes later.
เธอเรามันผู้ประสบภัยกันเกินอะ
ต้องย้ายที่นั่งอ่ะ
เพราะว่าข้างบนฝนตกแล้วตรงที่เรานั่งคือริมสุดฝนสาด
แต่มาก่อนนะมาเลือกที่นั่งก่อน
ใช่ บันเทิงสุดๆเลยมานั่งข้างล่างแทน ไม่แค่จะบอกว่า นั่งมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย item คู่พวกเรา
ช่วยมาก
เวียนหัว
ใช่สีเขียวนะ
signature นะจ๊ะ นั่งต่ออีกครึ่งชั่วโมง ไปกันต่อ
별일 없이 하루가 가고 가슴 뛰는 일.
นั่งเรือจ้าเตรียมไปที่อุทยาน นี่
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวสุดๆเตรียมไปอุทยานกันจ้า
달콤한 햇살도 내게 내려와.
โอเคมาถึงที่หมู่เกาะอ่างทองแล้วนะจ๊ะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเราก็ถอดแจ็คเก็ตแล้วก็ฝากกระเป๋าไว้ที่ตรงนี้ตรงนี้
อืม
เราฝากกระเป๋าแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปบนจุดชมวิวที่แบบมีแต่คนมาถ่ายคอนเทนต์กันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าขึ้นลง50 นาที
ก็เลย
ไม่รู้จะเหนื่อยไหม
เอาแต่ของจำเป็นไว้ก็คือน้ำกับยาดม
จะเหนื่อยกว่าฝึกงานไหมไม่ดู
โอ้โหเห็นทางแล้วน่า
เห็นทางแล้วไม่
จะ
ลืมถ่ายเลยอ่ะ ได้ 19
หินก็คือ นี่เราได้ใส่เข้าไป แต่
เออ ถ้าแต่น่าจะลื่นนะ
ความสูงคือ
I'm not afraid to let go, but I just can't turn around. Oh.
คือตอนแรกฉันจะไปข้างบนแต่ว่าไม่ไหวเวียนหัวหน้ามืดก็ไม่ได้กินข้าวก็เลยจะลงไปกินข้าวแล้วก็ไปแค่นี้ขึ้นไปข้างบน นี่คือวิวจากจุดชมวิวชั้นที่1กินข้าวกันจ้ะ คอนเทนต์ชีวิตสุดๆมาม่าแล้ววิวคือ ก็คืออยู่แบบเหงาๆเพราะเพื่อนยังไม่ลงมา พักผ่อนแบบพักผ่อนของจริงนั่งฟังเสียงคลื่นถึงแม้เราจะไม่ได้ขึ้นไปบนสุดแต่ก็ไม่เป็นไรวิวที่ได้มามันก็สวยแล้วอะไรเงี้ย เราก็เจอลิง เจอลิงเยอะมากเหมือนพี่ไกด์เขาบอกว่าเป็นแบบครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ยแบบมีพ่อ มีลูกลิงด้วยตัวเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็นั่นแหละ ระหว่างที่พูดนี่ก็คือเสียงอื้อแบบโอ๊ย อีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันมาที่นี่ก็คือมาฝึกงานที่นี่ก็คือทะเลนี่แหละ แต่ตอนบ่ายน่าจะแบบไปเล่นน้ำทะเลใช่ อุ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ รอนี้มาแล้วก็เปลี่ยนชุดไปถ่ายรูปกัน เปลี่ยนชุดแล้วนะจ๊ะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายที่เกาะนี้ไปถ่าย เกาะนู้น
ก่อนนี้ไม่ทันแล้ว
หมดเวลาแล้วจ้าต้องขึ้นเรือแล้วจ้า ว่ะขึ้นเรือกันก่อน ขออนุญาต เยี่ยมมาไหม ความสนุกคือฉันเปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่า <laughs> ได้เวลาขึ้นเรือ
นี่เดี๋ยวค่อย
น้ำอันนี้มันจิ้มกับแตงโม
นี่ต้มจืดแตงโม ในเกาะใหม่ได้ถ่ายรูปแน่นอน เล่นน้ำอ่ะเอาไว้ค่อยถ่าย
ถ่ายก่อนพี่สาว
สิ่งที่ถ่ายรูป เพราะว่าหลังจากเล่นน้ำแล้วมันจะ
มันจะยม
เหี่ยวเลย อร่อยนะ
มัน เป็นโตมาแน่โอ้ เห็นไหมเกาะแม่เกาะ
เกาะแม่เกาะ
เกาะแม่เกาะเกาะแม่เกาะนะ
เกาะแม่ ไม่ค่อยมีหาดเลย
เคจ้าถึงทะเล
โอ๊ยเราไม่
ไหนเรียบร้อย
ถ่ายรูปกับป้ายเลย
ป้าย นี่ไง
ป้ายที่นี่
แก้มฉันบุ่มแดดมากเลยอะ <laughs> tourist สุดๆ เพราะว่าเราจะไม่เข้าไปข้างในแล้ว เหนื่อย
เราเหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว
พอนี้ขึ้นไปอันนู้นเหนื่อยมาก ฉันคือตอนนี้ปวดขาเหมือนคนแก่แต่ไม่เอาแล้วอ่ะ
ถ่ายรูปเล่นดีกว่า
เออไปถ่ายรูปเลยว่ะ ปล่อยใจชิวๆ
ใจจอยมาเที่ยว slow life
เฮ้ยถ่ายรูปดีกว่า
ติดคนเลยนะ
ไหนได้วะ สภาพ หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้ว ว่าอีก กี่นาทีก็จะ
ร้องอีกแล้วเหรอ
ถ่ายอีกแล้ว เตรียมตัวกลับค่ะ เดี๋ยวค่ะ กลับค่ะ กลับมาว้ายอันนี้เอาก่อน
รับไม่ได้หน้าสด
กลับมา จากว่ายน้ำแล้วนะคะเขาก็จะมีขนม
ขนมค่ะ
เป๊ปซี่ค่ะสนใจไหมคะ
ค่ะ สดชื่น
เชิญเตรียมกลับบ้านกันได้แล้วจัง
ถ่าย TikTok ต่อ ไม่มีเน็ตค่ะ
I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint.